ที่นี่ไม่ต้องซื้อเลยอะค่ะ ATK เนี่ยเราสามารถที่จะเดินไปที่ร้านขายยานะคะบอกว่าเนี่ยขอชุดตรวจเร็วเขาก็ให้เราเลยก็คือฟรีอะพูดง่ายๆเวลาที่จะมีกิจกรรมอะไรที่มีการรวมตัวกันมากๆเนี่ยนะคะเขาจะเอาชุดตรวจเร็วเนี้ยนะอย่างเช่นสมมติว่าจะจัดวันเกิดอย่างเงี้ยนะคะให้เพื่อนมาเนี่ยเขาก็จะบอกเพื่อนว่าเนี่ยก่อนมางานเนี่ยช่วยตรวจ ATK หน่อยนะว่าเธอเป็นบวกหรือเป็นลบอะไรเงี้ยถ้าเป็นบวกก็อาจจะยังไม่ต้องมาอันนี้ก็เป็นมันคล้ายๆกับเป็นมารยาทอย่างหนึ่งแล้วนะคะในตอนนี้ว่าทุกคนก็พยายามป้องกันไม่ให้คนอื่นเนี่ยมีโอกาสติดเชื้อจากตัวเองได้ ชื่ออิสริยา พรายทองแย้มนะคะเป็นบก.ฝ่ายวางแผนข่าวของ BBC ไทยค่ะ 80% ก็ใช่เหมือนกับตอนก่อนที่ยังไม่มีโควิดนะคะนี่หมายถึงเทียบจากการที่ตัวเองแบบไปซื้อกับข้าวไปร้านอาหารเดินเล่นอะไรเงี้ยนะคะเราก็ได้เห็นคนกลับมาใช้ชีวิตค่อนข้างเป็นปกติแต่ว่าเวลาที่ออกไปไหนเวลาที่ไปอยู่ในสถานที่สาธารณะที่มีการรวมตัวของคนมากๆอย่างเช่นซูเปอร์มาร์เก็ตไปในรถเมล์หรือว่ารถไฟใต้ดินเนี่ยคนที่นี่ก็ต้องสวมหน้ากากอนามัยนะคะอันนี้ก็เป็นอะไรที่แบบแตกต่างไปจากก่อน 2-3 ปีที่แล้วนะคะถ้าพูดถึงเรื่องของการสวมหน้ากากอนามัยเนี่ยคนที่นี่ก็จะแบบไม่ยอมรับแต่ว่ารัฐบาลเนี่ยก็กำหนดมานะคะว่าเป็นกฎ จำนวนผู้ติดเชื้อเนี่ยถ้าเราดูในกราฟเนี่ยเราจะเห็นเลยว่ามันขึ้นไปถึงจุดสูงสุดแล้วตอนนี้ถ้าดูกราฟมันเริ่มลงมาแล้วเป็นเรียกได้ว่าเป็นขาลงของที่นี่แล้วแต่ว่าถึงอย่างนั้นเนี่ยนะคะก็ยังมีคนที่เข้าโรงพยาบาลนะคะต้องรักษาตัวในโรงพยาบาลก็ยังเยอะอยู่ค่ะแล้วก็ยังมีผู้เสียชีวิตแต่ว่าไม่มากเท่าช่วงเดียวกันในช่วงปี2ปีที่ผ่านมา ถ้าดูคนที่ได้รับวัคซีนเข็มที่1เนี่ยนะคะจะมีประมาณ 91% นะคะในสหราชอาณาจักรนะคะจากประชากรเกือบจะ70ล้านคนแล้วเข็มที่2เนี่ย 83% นะคะเรียกได้ว่าเกือบจะครอบคลุมประชากร 100% แล้วก็เข็มที่3เนี่ย 63% เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคิดในแง่ของคนที่อยู่ที่นี่เองเนี่ยก็รู้สึกว่าเราก็มีภูมิคุ้มกันมากพอที่จะทำให้เราออกไปใช้ชีวิตประจำวันได้นะคะก็ความกังวลตรงนั้นเนี่ยก็อาจจะลดน้อยลงแต่ว่าสิ่งที่สังเกตได้อย่างหนึ่งก็คือว่าเวลาที่จะมีกิจกรรมอะไรที่มีการรวมตัวกันมากๆเนี่ยนะคะเขาจะเอาชุดตรวจเร็วเนี้ยนะอย่างเช่นสมมติว่าจะจัดวันเกิดอย่างเงี้ยนะคะให้เพื่อนมาเนี่ยเขาก็จะบอกเพื่อนว่าเนี่ยก่อนมางานเนี่ยช่วยตรวจ ATK หน่อยนะว่าเธอเป็นบวกหรือเป็นลบอะไรเงี้ยถ้าเป็นบวกก็อาจจะยังไม่ต้องมาอันนี้ก็เป็นมันคล้ายๆกับเป็นมารยาทอย่างหนึ่งแล้วนะคะในตอนนี้ว่าทุกคนก็พยายามป้องกัน ไม่ให้คนอื่นเนี่ยมีโอกาสติดเชื้อจากตัวเองได้ ที่นี่ไม่ต้องซื้อเลยอะค่ะ ATK เนี่ยเพราะว่าอย่างลูกพี่ไปโรงเรียนอย่างเงี้ยค่ะครูก็แจกกลับมาให้ตรวจที่บ้านเดิมทีเขาตรวจที่โรงเรียนนะคะแต่เขาก็สอนเด็กนะคะว่าตรวจ ATK อ่ะทำเองทำยังไงแล้วก็มีครูมายืนดูนะคะว่าเด็กเนี่ยตรวจเองถูกต้องไหมพอถูกต้องแล้วเขาก็ส่ง ATK มาให้ที่บ้านนะคะเป็นตับเลยแล้วก็เราสามารถที่จะเดินไปที่ร้านขายยานะคะบอกว่าเนี่ยขอชุดตรวจเร็วเขาก็ให้เราเลยนะคะก็คือฟรีอะพูดง่ายๆแล้วก็ทางการเนี่ยก็ออกมาบอกว่าถ้าเกิดสมมติว่าตรวจด้วยชุดตรวจเร็วเนี่ยนะคะแล้วพบว่าติดเชื้อนะคะพบว่าผลเป็นบวกเนี่ยคุณก็ไม่ต้องไปยืนยันด้วยการตรวจ PCR แล้วนะคะไม่ต้องไปตรวจใน lab แล้วเพราะว่านั่นแปลว่าคุณติดแน่ๆนะคะคือเขามีความมั่นใจในชุดตรวจเร็วว่ามันบอกได้แม่นยำว่าคุณติดเชื้อ คือที่นี่เนี่ยเรื่องชื่อเรื่องที่ว่าเป็นแล้วต้องดูแลตัวเองนะคะก็ อย่างพี่ในที่บ้านก็ติดหมดทุกคนนะคะ เราก็ไม่ได้คิดจะไปโรงพยาบาลเลยนะคะเพราะว่าถ้าอาการไม่หนักเขาไม่รับแล้วก็แต่ว่าคุณก็สามารถเขามีสายด่วนให้คุณโทรศัพท์ไปปรึกษาได้นะคะทุกคนก็จะรู้ว่าไปซื้อยาแก้ ไข้กินไปรักษาตามอาการอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าคือหมายถึงว่าคนอื่นที่เขาหนักเนี่ยเขาก็ต้องเข้าโรงพยาบาลใช่ไหมคะคนที่ไม่หนักก็ดูแลตัวเองไปแต่ก็เตียงก็เต็มนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาถึงได้เตือนเขาถึงได้ออกมาตรการนะคะเพื่อที่จะลดภาระของโรงพยาบาลเพราะที่นี่เนี่ยมีประเด็นเรื่องของเตียงในการรับรักษาผู้ป่วยเนี่ยมีจำกัดนะคะถึงแม้จะไม่มีโควิดเนี่ยซึ่งวิธีการของที่นี่ที่เขาจะเน้นเนี่ยก็คือว่าให้การรักษาคนที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงนะคะเพราะว่าโอเคคนหนุ่มสาวเด็กเนี่ยก็ติดแล้วก็อาจจะมีอาการไม่หนักแต่ว่าผู้ใหญ่หรือว่าคนที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่องเนี่ยเป็นกลุ่มที่จะต้องได้รับการดูแล มีกระแสมาว่ารัฐบาลเนี่ยอาจจะผ่อนคลายมาตรการต่างๆในสหราชอาณาจักรในอังกฤษโดยอย่างเช่นนะคะตอนนี้ปัจจุบันนี้เขาใช้แผน B อยู่นะคะก็คือว่าเวลาไปในที่สาธารณะที่มีคนรวมตัวกันมากๆต้องใส่หน้ากากอนามัยนะคะคนส่วนใหญ่ยังต้องทำงานที่บ้านอยู่ตอนนี้รัฐบาลกำลังคิดว่าอาจจะปรับผ่อนคลายมากขึ้นกว่านั้นอีกแต่ว่าก็มีเสียงเตือนมาจากองค์การอนามัยโลกว่าเฮ้ยอย่าเพิ่งคิดว่าจะทำได้เร็วขนาดนั้นนะคะเพราะว่าหลายคนก็บอกว่าโอมิครอนเนี่ยเป็นเชื้อที่แบบว่าเบาไม่แรงแต่องค์การอนามัยโลกบอกว่าถึงจะเบาไม่แรงแต่ก็ไม่ใช่เรื่องที่เราจะต้องวางใจได้อย่างรวดเร็ว คือถ้าไม่มีไวรัสกลายพันธุ์ชนิดอื่นขึ้นมาอีกนะคะแล้วก็มีความรุนแรงเนี่ยก็เข้าใจว่าที่นี่น่าจะมองไปข้างหน้าได้แล้วนะคะเพราะว่าอย่างยกตัวอย่างในอังกฤษเนี่ยช่วงคริสต์มาสปีนี้นะคะเขาก็ไม่ได้มีการจำกัด ไม่ให้คุณแบบจัดปาร์ตี้กับเพื่อนอะไรเงี้ยนะคะอันนั้นก็ชัดเจนว่าถ้าเมื่อเปรียบเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยคริสต์มาสปีที่แล้วการรวมตัวของคนเนี่ยไม่ได้เป็นเหมือนคริสต์มาสปีนี้นะคะในอังกฤษนะคะคนก็สามารถที่จะออกมาฉลองกันได้สิ่งที่มองไปข้างหน้า ในอนาคตณขณะนี้คือเดี๋ยวจะมีช่วงปิดเทอมของเด็กนะคะในช่วงเดือนกุมภาซึ่งคนที่นี่ส่วนใหญ่เนี่ยก็อาจจะไปเที่ยวนะคะไปเล่นสกีไปพักร้อนไปอะไรกันในช่วงพักร้อนในช่วงหน้าหนาวเนี่ยนะคะก็คนก็แบบเหมือนกับตั้งหน้าตั้งตารอคอยสิ่งนั้นนะคะคนส่วนใหญ่ก็ มีความหวังในเชิงบวกนะคะว่าจะกลับมาใช้ชีวิตได้เป็นปกติ